สวัสดีครับ ผมนายดนัยภักดิ์ เวงจารุพัฒน์ วันนี้จะมานำเสนองานนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยหัวข้อกลุ่มอาหารและเกษตรครับ กลุ่มเกษตร อันชิ้นที่หนึ่งคือ Smart Farming IoT บวก Data เป็นเซ็นเซอร์วัดความชื้นดิน อากาศ สถานีสภาพอากาศจิ๋ว เก็บข้อมูลคลาวด์นำไปรดน้ำให้ปุ๋ย โดยให้แบบพอดีแบบ Precision Agriculture ลดต้นทุนและใช้น้ำอย่างคุ้ม อ้างอิงนโยบายเกษตรอุตสาหกรรมเป้าหมายใน Thailand 4.0 และ BCG ของไทยที่ผลักดันเกษตรกรอัจฉริยะและไบโอเทค 2 คือโดรนเกษตรและหุ่นยนต์ฟาร์ม จะทำการพ่นปุ๋ยสารชีวภาพแบบเจาะจงพิกัด ถ่ายภาพมัลติสเปกตรัมตรวจสุขภาพพืช รถ AGV เก็บผลผลิตอัตโนมัติ ลดแรงงาน เร่งงานซ้ำๆให้เร็วขึ้น สอดคล้องคลัสเตอร์ หรือ Automation Robotics and Smart Electronics ใน EECI 3. โรงเรือนอัจฉริยะ และ Vertical Farming ครับ จะเป็นการควบคุมแสง อุณหภูมิ คาร์บอนไดออกไซด์โดยอัตโนมัติ ไฮโดรโปนิก แอโรโปนิก ใช้ AI คาดการณ์ผลผลิต ไปปลูกได้ทั้งปี เกรดสม่ำเสมอ EECI ระบุโครงสร้างพื้นฐานนวัตกรรมเกษตร เช่น Smart Greenhouse Plant Phenomics 4. เกษตรแม่นยำด้วยภาพถ่ายดาวเทียม โดรนบวก AI ทำ NDVI จำแนกพืช คาดการณ์ผลผลิต ศัตรูพืชล่วงหน้า วางแผนเก็บเกี่ยวตลาดได้เนียน สอดรับกับยุทธศาสตร์นวัตกรรม Modern Agriculture ใน EECI 5. ชีวภัณฑ์แอนปุ๋ย หรือสารกำจัดชีวภาพ Bio-based ไมโครไบโอมดิน ไตรโคเดอร์มา BT และอื่นๆอีกมากมาย เป็นการลดเคมีหนักเข้าทาง Bioeconomy ไทยผลักดันอุตสาหกรรม Agriculture Food Biotech Biotechnology ใต้กรอบ BCG และ BOI 6. น้ำชาญฉลาด Smart Irrigation จะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้วาล์วอัตโนมัติครับ โซนให้น้ำตามโซนดินจริง ควบคุมผ่านมือถือ อยู่ในกรอบ Agriculture 4.0 ที่เน้นใช้ทรัพยากรอย่างสมดุลและยั่งยืน ต่อไปเป็นเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแม่นยำ หรือชื่อภาษาอังกฤษ Smart Aquaculture ครับ เป็นเซ็นเซอร์ DO และค่า pH อุณหภูมิ บวกป้อนอาหารอัตโนมัติ บวกกล้องตรวจสุขภาพปลากุ้ง ถึงอัตรารอดสูงขึ้น รองรับทิศทาง Modern Agriculture ในหับนวัตกรรมของไทย ต่อไปเป็นการช่วย เพาะเลี้ยงแล้วก็ตรวจสุขภาพประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นแปลงชีวมวลเหลือทิ้งเป็นมูลค่า Waste to Value ไบโอแก๊สจากมูลสัตว์ กากพืช ผลิตไบโอชา ปรับปรุงดิน สกัดโปรตีนไฟเบอร์จากของเหลือ เข้ากรอบ BCG มาจาก Bio Circular บวก Green Economy ครับ ต่อไปจะเป็นกลุ่มอาหารนะครับ Future Food และ Functional Food เป็นโปรตีนทางเลือก เช่น พืช แมลง จุลินทรีย์ อาหารเสริมสุขภาพเฉพาะบุคคล ขับเคลื่อนโดย Food Innopolis หรือศูนย์นวัตกรรมอาหารภายใต้ NSTDA ซึ่งเป็นโหนด R&D One Stop Service ของอุตสาหกรรมอาหารไทย ต่อไปห้องแลบทดสอบประสาทสัมผัส และ Future Food Lab ครับ เป็นการพัฒนา test รสชาติผิวสัมผัสและกลิ่นด้วยโปรโตคอลมาตรฐาน ลดเวลาออกสู่ตลาด Food Innopolis ตั้งห้องปฏิบัติการเฉพาะทางเพื่อเร่งนวัตกรรมอาหารครับ ต่อไป Food Design Pilot Plant และ Scale Up ครับ เป็นบริการตั้งแต่สูตร ลานทดลองขยายกำลังผลิตพร้อมเครื่องมือ Biorefinery มีศูนย์บริการที่ ESI at เกษตรศาสตร์ และ Biorefinery Pilot Plant ใน EECI ช่วยปิดช่องว่างจากแลบสู่โรงงาน ต่อไป Food Safety and Traceability Blockchain IoT ครับ ติดตามแหล่งที่มาตั้งแต่ฟาร์มไปถึงโรงงาน ไปร้าน ด้วยเซ็นเซอร์อุณหภูมิในโซ่เย็น ป้องกันเสียหายอยู่ในกรอบ Industry 4.0 บวก Smart Logistics ที่รัฐบาลผลักดันไปสู่ Thailand 4.0 ครับ ต่อไปเป็น AI สูตรอาหารและการคาดการณ์ยอดขายและความต้องการครับ วิเคราะห์รีวิว พฤติกรรมผู้บริโภค คาดการณ์ยอดขาย ปรับสูตร บรรจุภัณฑ์แบบ Data Driven สอดคล้องแนวทางเศรษฐกิจนวัตกรรม และบริการมูลค่าสูงใน 4.0 หรือ EECI ครับ ต่อไปเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนนะครับ Sustainable Packaging วัสดุชีวภาพสามารถย่อยสลายได้ แพ็กเกจยืดอายุ ลด Food Waste สอดรับ BCG ที่ย้ำ Bio Circular Green ในห่วงโซ่อุตสาหกรรมอาหารครับ ต่อไปความร่วมมือรัฐเอกชนเร่งพัฒนานวัตกรรมอาหารครับ MOU โปรแกรมบ่มเพาะสตาร์ทอัพอาหารเร่ง R&D สู่เชิงพาณิชย์ ตัวอย่างความร่วมมือของ Food Innopolis กับเอกชนเพื่อยกระดับมูลค่าอาหารไทย ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ